นี่ไงตัวปลาหมึกมาแล้วเนี่ย
ฮะ
มาแล้ว
ทำไมไม่แปลงร่างเป็นตัวปลาหมึกตัวเริ่มล่ะ
นี่ไงเดินมาได้ดึกดึกดึกมาแล้วเนี่ย
จอ
ยังแปลงร่างไม่ได้เอ้ยนี่ตัวอะไรวะ
มาตอนนี้มาทีจะตายแล้ว
เอื้อโอ้โหกระเด็นเลยวะ เดี๋ยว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 ไปใส่รองเท้าก่อนเวิร์บ เฮ้ยเพื่อนไม่มาว่ะ
ฮะ
เพื่อนไม่มา
อ๋อ เพื่อนใส่เพื่อนค้างตี
ติวถอยก่อนติวถอยก่อนติวถอยก่อนเลยเดี๋ยวมันจะ
ไม่ต้องถอยเรามีเรื่องให้ตัวเองอยู่
มันจะยิงเข้าป่า
ฮะ
ไอ้พวกนี้มันชอบยิงเข้าป่า
อันนี้เราเห็นตัวหนึ่งเขาปรับสองตัว
เห็นไหมพอใส่เกราะให้เห็นปะ เห็นไหมเว้ย ใส่ลูกโป่งให้มันยิงไม่เข้าเลยไหม
มันจะเจาะมันจะหายไปแล้วตี
เดี๋ยวพ่อใส่ให้ใหม่ มันจะแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งใช่ไหมแข็งแกร่ง
โอ้ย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 เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
แข็งแกร่งใช่ไหม
ยิงอีกทีนึง โห ติวถอยติวถอยพอใส่เกราะให้แล้วถอยแล้วมันมาแล้วมาข้างหลัง
นี่แน่ แค่สิ
มันมาข้างหลัง
ระวังมาก
โห ถอยแล้วโหมันไวมากมันฟันดาบชิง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 เลยเฮ้ยเอาเลือดเอาเลือด เลือดเออ
ตึง
แต่เพื่อนไปไหนเพื่อนหลับ
เข้ามา ฮะ
เพื่อนไม่มาแล้ว เราต้องเล่นกันสองคนแล้วล่ะ โอ้ย เราต้องชนะ
เดี๋ยวเราเพื่อนออกไปแล้วตีฮะ
เราต้องชนะเราเล่นสองคนเราต้องชนะอย่างแน่นอน
เราเพื่อนจะได้ไม่สู้แต้มเพื่อนเพื่อนโคกา
โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยยังเป็นตัวใหญ่ไม่ได้โอ้ย เฮ้ย จัดการมันเออ โหโห
ทำไมเพื่อนไม่เดินหรอปติฮะไม่ได้แปลงหน้าตัวปลอม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออจะได้แล้วแปลงร่างตัวใหญ่ได้แล้ว
พี่เพื่อนเดินมาแล้วปติ
เออ
เริ่มหลับแล้ว เริ่มไม่หลับแล้วพี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้ my god โอ้ ดูเนี่ย
จัดการมัน
จัดการให้เราหน่อย
จัดการมันเอาไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ตายแล้วตายจะหมดแล้วโดนสองคน
โอ้
เพราะติดประตูปลอมหมดตั้งหกสิบปติฮะ ก็เจอไปทั่วแล้วเนี่ย
โอ้ยมันจะมาฆ่าเราแล้ว
เฮ้ยจะเดินหลับนั่นแหละเพื่อนน่ะ
<laughs>
ตอนนั้นตายเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ตัวไหนจุ
อ้าว ป้อมระเบิดป้อมระเบิดไปแล้ว
ตายแล้วโดนฆ่า
อ้าวโถสั่งมาเติมเลือด
โอ้โห เนี่ยโคตรโหดมากก็ตีสองตัวนะ
โอ้โห โอ้ยเลือดไม่ลดเลยดูดิ ว้าฉันวิ่งหนีมันทุกคน
ทำไม
มันบังอาจฆ่าปลาหมึกน้อยอย่างเรา
มาสิตอนนี้มามาสิครับ
มันอยู่ในป่า
เห็นอยู่เราเห็นอยู่
อุ้ย
นี่เลย
โอ้ยโดนฟาดแล้วนั่นเห็นไหมโดนฟาดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยวแปลงร่างปลาหมึกตัวใหญ่แล้ว
เราไปล่างได้
เดี๋ยวกำจัดก่อน กำจัดทหารน้อยก่อน
อ๋อมันบุกไปเราปุ๊บเราลงแน่ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรเอาเร็วเร็ว เอาแล้วลุย ลุย
เฮ้ยสิ
ลุยเลยลุยเลย
ดู
ลุยมัน
ไม่มีเลือดเติมอ่ะ
เอื้อ แทงแทงแทง
เออสุดๆแล้วเราจะมอง
แทง แทง แทงเอื้อ
เออโดนอะไรเนี่ย
เอื้อเอื้อโดนพระ
เลือดโซมัน
เอื้อตายซะแล้ว
ทำไมเราอยากไปที่หนึ่งทำไมเพื่อนเราตัวโหดจังเลยเราปฏิหา
เพื่อนไม่ออกมาเราก็แพ้สิ เพื่อนไม่ยอมเดินออกจากป้อมมาตั้งแต่แรกอ่ะ
แล้วเพื่อนจะโดนจัดการคนแรกต่อ
ไปกันเลยพวกเรา
นี่แน่ยิง
ยิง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 
คนหลัง
โอ้ยมันเอาไฟมาเผาเราแล้ว
นี่แน่
โอ้โห
แรงแรงมากไม่หรออยากแรงไม่หรออยาก
โอ้ย โอ้ยลุมมันลุมลุมลุม โอ้ย
ที่สุดเราจะเป็นที่หนึ่ง
เออ
อะไรเนี่ยมาตรงมันด่ามันโหดจังเลยก็สิฮะ
ดาบมันคมมาก มันฟันเฉงไอ้นี่ก็ธนูมันรุนแรงมาก
โอ้โหยิงป้อมจนระเบิดน่ะโคตรแรง
โอ้โอ้ไม
อยู่
่ โอ้ไม่นะทุกคน
เมื่อเช้า
โอ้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 
เมื่อเช้าเราแตก
เราแพ้กันแล้วอ่ะดี
ใครได้เป็นที่หนึ่ง
เรามาดูกัน โอ้คราวนี้ปลาหมึกได้ที่หนึ่งแต่แพ้ทุกคน ว้า เราแพ้ทุกคน วาย กลายเป็นปลาหมึกตัวน้อย น่ารัก
อันไหนมันจะเป็นที่หนึ่งเปล่าไหนไหน
หืม
ไหนลองออกไป
เอาล่ะ
เราเป็นที่หนึ่ง
นี่ที่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ได้ที่หนึ่ง
แล้วปกติเป็นที่หนึ่ง
อืมพอไม่ได้ เพราะว่าเราแพ้เราเลยไม่ได้ที่หนึ่ง โอ้ย